สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูอมราอีกเช่นเคย อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องเจอในวันเปิดเรียนนะคะแต่ว่าวันนี้ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน คุณครูจะมาทบทวนประวัติของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปประวัติของบุคคลสำคัญท่านต่อไปนะคะมาดูประวัติของพระเจ้าอู่ทอง หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 เนาะ ปฐมกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรอยุธยา หลังจากที่ อันนี้เป็นข้อมูลจากหลักฐานชั้นรองนะคะ ซึ่งเป็นเอกสารที่ แต่งขึ้นภายหลัง หลายฉบับเลยนะคะ แต่ละฉบับก็จะมีข้อมูลที่แตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่น บางฉบับก็บอกว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่1เนี่ยมาจากเมืองเพชรบุรี บางฉบับก็บอกว่ามาจากเมืองละโวหรือลพบุรี ซึ่งข้อมูลจะไม่ค่อยเหมือนกัน เพราะว่าจะไม่ค่อยชัดเจนนะคะ เพราะว่า เป็นประวัติพระองค์แรกๆเลยนะคะของสมัยอยุธยานะคะและก็มีอีกฉบับหนึ่งซึ่งบอกว่าท่านมาจากเมืองอู่ทองนั่นเองนะคะ แต่เราไปดูพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระเจ้าอู่ทองก่อนดีกว่านะคะ ก็คือพระองค์ได้ทรงเลือกชัยภูมิสำหรับสร้างเมืองหลวงหรือว่าเมืองอยุธยาได้อย่างเหมาะสมมากเลย แล้วก็ทรงวางรากฐานในการสร้างความมั่นคงแก่อาณาจักรอยุธยา โดยการรวมแว่นแคว้นที่มีอำนาจเข้าด้วยกันหลายๆแคว้นนะคะ นอกจากนี้ยังทรงถวายวังเดิมที่พระองค์เคยประทับนะคะ ที่เวียงเหล็กนะคะ ให้เป็นวัดพุทธชัยสวรรค์ด้วยนะคะ แล้วก็พระองค์ยังทรงนำรูปแบบการปกครองของเขมรมาผสมผสานกับ พราหมณ์ฮินดู และก็พุทธศาสนาเป็นผลให้พระมหากษัตริย์เนี่ยทรงเป็นทั้งสมมุติเทพแล้วก็ธรรมราชาครูสรุปให้สั้นๆแค่นี้หรือว่าทบทวนให้แค่นี้ก่อนเนาะต่อไปเดี๋ยวเราไปเรียนบุคคลสำคัญอีก 2 บุคคลนะคะ ที่เราจะต้องทราบประวัติของสมเด็จพระไตรโลกนาถแล้วก็ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูอมราก็มีคลิปวิดีโอให้นักเรียน ไปชมอีกเช่นเคย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองหรือเจ้าสามพยากับพระราชาเทวีพระธิดาของพระมหาธรรมราชาที่สองแห่งอาณาจักรสุโขทัย พระราชกรณียกิจที่สำคัญของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเมื่อครั้งทรงดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราชเสด็จขึ้นไปปกครองเมืองพิษณุโลกเพื่อดูแลอาณาจักรสุโขทัยไม่ให้ตกอยู่ใต้อำนาจของอาณาจักรล้านนา ภายหลังเมื่อพระองค์ขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์แห่งอยุธยาจึงได้รวมสุโขทัยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา พระราชกรณียกิจต่อมาทรงปรับปรุงการปกครองส่วนกลางโดยแบ่งหน้าที่ออกเป็นสองฝ่ายคือมีสมุหกลาโหมเป็นผู้บังคับบัญชาฝ่ายทหารและมีสมุหนายกเป็นผู้บังคับบัญชาฝ่ายพลเรือน และสุดท้ายทรงปรับปรุงจตุสดมโดยเปลี่ยนชื่อกรมเมืองเป็นนครบาลกรมวังเป็นธรรมาธิกร กรมคลังเป็นโกษาธิบดีกรมนาเป็นเกษตราธิการ รวมถึงทรงจัดระเบียบการควบคุมทางสังคมโดยประกาศใช้ระบบศักดินากับสังคมไทยระบบศักดินาคือการกำหนดฐานะของบุคคลประเภทต่างๆได้แก่ทาสไพร่ขุนนางและพระบรมวงศานุวงศ์บุคคลแต่ละคนจะมีศักดินาเป็นไร่ฐานะของบุคคลสูงต่ำดูจากจำนวนไร่ที่กำหนดซึ่งรูปแบบการปกครองของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถมีการบริหารงานแบบจตุสดมและยังคงสืบทอดมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ทรงศรัทธาในพระพุทธศาสนาช่วงที่พระองค์ประทับที่พิษณุโลกทรงออกผนวด8 เดือนและทรงโปรดให้บูรณะวัดสำคัญเช่นวัดพระศรีรัตนมหาธาตุและก่อสร้างพระปรางที่วัดจุฬามณีและทรงโปรดให้มีการนิพนธ์วรรณกรรมในทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญคือมหาชาติคำหลวง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหาธรรมราชาและพระวิสุทธิกษัตริย์ ประสูติที่เมืองพิษณุโลกเมื่อพระชนมพรรษาได้9 พรรษา พระองค์ถูกส่งไปเป็นตัวประกันที่เมืองหงสาวดีในคราวที่พระเจ้าบุเรงนองกษัตริย์พม่าตีหัวเมืองฝ่ายเหนือและยึดเมืองพิษณุโลกได้ พระนเรศวรได้เสด็จกลับมากรุงศรีอยุธยาเมื่อพระชนมายุได้ 16 พรรษา โดยได้รับการสถาปนาให้เป็นเจ้าเมืองพิษณุโลก มีตำแหน่งในฐานะอุปราชหรือวังหน้า เมื่อพระราชบิดาเสด็จสวรรคต พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อพุทธศักราช 2133 พระราชกรณียกิจสำคัญของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่สำคัญที่สุด คือการสร้างความมั่นคงเข้มแข็งให้แก่อาณาจักรไทย ทรงประกาศอิสรภาพจากพม่าที่เมืองแครงในพุทธศักราช 2127 และได้ทรงนำทัพไทยต่อสู้เพื่อรักษาเอกราชตลอดจนขยายอาณาเขตตลอดรัชสมัยของพระองค์ สงครามที่สำคัญ คือทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาของพม่าในพุทธศักราช 2135 ทรงใช้พระแสงของง้าวฟันพระมหาอุปราชาสิ้นพระชนบนคอช้าง ทัพพม่าจึงแตกพ่ายกลับไป และทำให้กรุงศรีอยุธยาว่างเว้นจากสงครามกับพม่าเป็นเวลามากกว่า 150 ปี พระองค์ทรงอุทิศเวลาตลอดรัชสมัยในการทำสงครามขยายอำนาจทางการทหาร ครอบคลุมทั้งเขตแดนมอญ พม่า ล้านนา ไทยใหญ่ ล้านช้าง และเขมร เสริมสร้างความมั่นคง และความยิ่งใหญ่ให้กับกรุงศรีอยุธยา ส่วนผลงานด้านการต่างประเทศ ทั้งด้านการทูตและการค้า ทรงอนุญาตให้พ่อค้าชาวต่างชาติเข้ามาค้าขายในอาณาจักรอยุธยาได้ โดยเฉพาะพ่อค้าชาวตะวันตกที่เข้ามาในรัชสมัยนี้ คือชาวดัชหรือฮอลันดา กำลังสนุกกันเลยใช่ไหมคะน้องๆ แต่น่าเสียดายที่วันนี้เวลาหมดลงซะแล้วค่ะ ไว้ครั้งหน้าเรามาฟังคุณครูเล่าถึงประวัติบุคคลสำคัญในสมัยอยุธยากันต่อนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ
โอ้ยังไม่จบนะคะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะสรุปเนื้อหาท้ายบทให้นักเรียนฟังอีกรอบนะคะ เริ่มตั้งแต่ประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระองค์ได้สร้างความมั่นคง เข้มแข็งให้กับอาณาจักรไทย ได้ทรงประกาศอิสรภาพจากพม่าที่เมืองแครง ในพุทธศักราช 2127 พระองค์เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดรอบด้าน และทรงนำทัพไทยไปต่อสู้กับพม่าเพื่อรักษาเอกราชไทยอีกด้วย และยังทรงทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาของพม่า โดยใช้พระแสงของ้าวฟันพระมหาอุปราชาสิ้นพระชนม์บนคอช้าง ทำให้พม่าแตกพ่ายกลับไป และยังทรงขยายอำนาจทางการทหาร ครอบคลุมทั้งเขตแดนมอญ พม่า ล้านนา ไทยใหญ่ ล้านช้าง และเขมร ประวัติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ เป็นพระโอรสของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือเจ้าสามพระยา พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ เสด็จได้ขึ้นครองราชย์เมืองพิษณุโลก เพื่อดูแลอาณาจักรสุโขทัยไม่ให้ตกอยู่ใต้อำนาจล้านนา และยังแบ่งการปกครองเป็นสองฝ่าย คือ ฝ่ายสมุหกลาโหม และฝ่ายสมุหนายก อีกทั้งยังปรับปรุงจัตุสดม ด้านกรมเมือง กรมวัง กรมคลัง และกรมนา และยังจัดระบบระเบียบควบคุมสังคม โดยประกาศใช้เป็นระบบศักดินากับสังคมไทยอีกด้วย
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนเมื่อชมคลิปวิดีโอจบไปแล้วนะคะ เรื่องบุคคลสำคัญ เดี๋ยววันนี้นักเรียนเรียนเสร็จแล้วคุณครูจะให้แบบฝึกหัดท้ายคลิปไป ให้นักเรียนไปทำลงใส่สมุดนะคะ แล้วมาส่งครูในวันเปิดเรียนนะคะ วันนี้คุณครูอมราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ